ตอนนี้ทิศทางดอกเบี้ยขาลงนะครับถือว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกทีเดียวไม่ใช่แค่ในบ้านเรา แต่ว่าสหรัฐอเมริกายุโรป
ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นทั้งเอเชียเลยนะครับทั้งโลกเลยตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ภาวะดอกเบี้ยขาลง เราจะต้องมีการจัดพอร์ตกันอย่างไร ปรับทัพกันอย่างไร ไปติดตามในเบรกนี้ครับในช่วง GO INVEST โดยธนาคารกรุงเทพครับ
ช่วงพิเศษของเราวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชคค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายค้าตราสารการเงิน บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเสริมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับ สวัสดีครับคุณแชร์ด้วยครับ
ครับผมคุณสมศักดิ์ประเมินยังไงดีครับสำหรับเรื่องของการจัดพอร์ตในช่วงภาวะดอกเบี้ยขาลงแบบนี้ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ทิศทางชัดเจนนะครับ หลังจากที่เฟดได้คัดดอกเบี้ยมาในสัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่าเราก็คงต้องดูต่อไปว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ รวมถึงปีหน้าด้วยเนี่ยทิศทางดอกเบี้ยจะยังคงเป็นขาลงต่อเนื่องหรือไม่นะครับ ก็เราก็ดูในส่วนของ Fed Watch ทู นะครับ ก็คือว่า ประเมินนะครับว่าดอกเบี้ยในแต่ละครั้งที่เฟดจะประชุมเนี่ยนะครับ ในปีนี้จะเหลืออีกสองครั้งนะครับ ก็คิดว่าทั้งสองครั้งที่เหลือเนี่ยก็คงจะลดอัตราดอกเบี้ยทั้งสองครั้งนะครับ ครั้งละ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ก็คงจะไปอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า สิ้นปีนะครับ ซึ่งตัวเลขดอกเบี้ยทิศทางขาลงอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวสนับสนุนนะครับ ในส่วนของตัว ด้านการลงทุนนะครับ ทั้งตลาดหุ้นสินทรัพย์ประเภท สินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำนะครับ แล้วก็ ตัวตราสารหนี้ระยะกลางระยะยาว นักลงทุนตอนนี้ก็อาจจะต้องมีการกระจายการลงทุนนะครับ แล้วก็อาจจะเปิดรับเรื่องของความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยขาลงอย่างนี้นะครับ สินทรัพย์เสี่ยงก็จะเป็น สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีในช่วงดอกเบี้ยขาลงครับผม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาจัดสินทรัพย์กันนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยทิศทางดอกเบี้ยขาลงเป็นทั้งสหรัฐและก็ของไทยด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ
เพราะว่าแกลบมันค่อนข้างต่างกัน ไทยก็อยู่ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
ครับ ครับก็ทิศทางคือทางฝั่งสหรัฐเนี่ยชัดเจนมากกว่า เพราะว่าแก็ปของเขาดอกเบี้ยเขาสูงกว่าเรานะครับ ก็ ทั้งลดมาแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณที่ สี่จุดสองห้า นะครับ แต่ในขณะที่บ้านเราเนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งกว่าเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย บ้านเราเองนะครับ ก็ยังคงมีมุมมองนะครับ ตลาดก็ยังคงมีมุมมองว่าโอเคยังมีโอกาสคัดดอกเบี้ยลงมาได้เหมือนกันเช่นกันนะครับ แต่ว่า บ้านเราเนี่ยตลาดก็แอบสอบมาพอสมควรแล้วนะครับ ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยภายในประเทศเรา ดอกเบี้ยกนง.ดอกเบี้ยอ้างอิงนะครับ เพราะว่า เศรษฐกิจของเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่าชะลอตัวนะครับ แล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่ากับฝั่งของสหรัฐอเมริกาเขานะครับ แต่อะไรก็ตามครับด้วยทิศทางที่คล้ายๆกันเฟดที่ลดดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เรื่องกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตลาดแรงงานตลาดการจ้างงานเนี่ยนะครับที่ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ แล้วก็ ระดับเงินเฟ้อนะครับก็อยู่ในทิศทางที่พอจะควบคุมได้นะครับซึ่งก็คล้ายๆไทยแต่ไทยเราเนี่ยนะครับเงินเฟ้อเราเนี่ยโอ้โหเรียกว่า ติดลบมาหลายเดือนแล้วนะครับก็ยัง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 มีรูมนะครับที่จะทำให้กนง.การประชุมครั้งที่เหลือของของบ้านเราเนี่ยก็ยังคงอาจจะ ลดดอกเบี้ยได้ต่อเนื่องครับ
อืมครับผม
ครับ
ทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาลงแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็มีหลายๆปัจจัยที่จะสนับสนุนด้วยนะครับมันจะมีเซอร์ไพรส์หรือว่ามีอะไรที่จะหักมุมทำให้ดอกเบี้ยไม่กลายเป็นขาลงนานอย่างที่เราคิดไหมครับ
ครับก็คงต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ้างงานนะครับที่ แต่ตอนนี้เนี่ยทิศทางก็อาจจะ ยังอยู่ในทิศทางขาลงอยู่ก็คือยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในในเรื่องของทิศทางของเงินเฟ้อของสหรัฐเองเนี่ยนะครับที่เรื่องของการภาษีคุณทรัมป์เนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ยนะครับก็คงต้องดูติดตามต่อนะครับว่าในเรื่องของภาษีทรัมป์เนี่ยอาจจะเป็นอย่างไรและจะกระทบต่อในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อราคาสินค้าในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือไม่อย่างไรนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยนะครับก็คงจะดูเหมือนว่าอัตราเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้อยู่ในการที่ควบคุมได้นะครับแล้วก็เรื่องของภาษีเนี่ยก็น่าจะเป็นกระทบเรื่องของราคาเนี่ยวันไทม์ก็คือว่าไม่ได้พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องนะครับก็เพราะงั้นเนี่ยถ้า ทิศทางดอกเบี้ยเป็น โทษทีฮะทิศทางของเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้เป็นในกลับมาสูงเหมือนเดิมนะครับก็เป็นไปได้ว่าในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยก็อาจจะยากนะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราลองมองนะคะบรรยากาศในช่วงเวลานี้นะคะ ปัจจัยต่างๆเริ่มสนับสนุนการลงทุนมากขึ้น ในทิศทางดอกเบี้ยขาลงในจังหวะตอนนี้ก่อนที่จะจับตาสถานการณ์ในพัฒนาการระดับถัดไปเนี่ยนะคะ
ครับ
สินทรัพย์ที่น่าสนใจในการลงทุนที่คุณปิ๊กจะแนะนำไว้มีตัวไหนหรือว่าสินทรัพย์อะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับก็ทิศทางดอกเบี้ยขาลงเนี่ยถ้าในฝั่งหุ้นนะครับก็เรียกว่ากลุ่มที่เซนซิทีฟต่ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็คือต้องเรียกว่าเป็นกลุ่ม growth กลุ่มเติบโตกลุ่มเทคโนโลยีนะครับเพราะกลุ่มนี้เนี่ย มีความเซนซิทีฟต่ออัตราดอกเบี้ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ถ้าในช่วงที่เหลือของปีนะครับเราเรามองว่าทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยนะครับของเฟดเนี่ยยังคงมีโอกาสปรับตัวลดลงได้ผมคิดว่าฝั่งหุ้นของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีนะครับก็น่าน่าน่าได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะคล้ายๆนะครับคล้ายๆในช่วงปีประมาณสองหนึ่งสองสองนะครับที่ช่วงนั้นเนี่ยเฟดก็คัดดอกเบี้ยแล้วก็ทำให้กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับอีกอันนึงนะครับเราก็จะเริ่มเห็นนักลงทุนเนี่ย rotation นะครับมาในส่วนของตลาด emerging นะครับก็อาจจะมีเม็ดเงินเพราะว่าตลาด emerging เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะ มี correlation หรือความสัมพันธ์เนี่ยนะครับกับอัตราดอกเบี้ยในเชิงผกผันกันนะครับ ก็คือดอกเบี้ยลงก็กลุ่มหุ้น emerging เนี่ยก็มักจะปรับตัวได้ดีนะครับ ก็อาจจะเห็น fund flow บางส่วนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินเม็ดเงินหลากหลายทั่วโลกเลยเนี่ยมันไปกระจุกอยู่ในฝั่งอเมริกาค่อนข้างมากนะครับ แล้วพอทิศทางดอกเบี้ยขาลงอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเห็นมีเม็ดเงิน rotation มาในส่วนของกลุ่มตลาด emerging market ได้นะครับ ก็อาจจะเห็นคล้ายๆช่วงปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ช่วงนั้นที่ดอกเบี้ยกลับมาเป็นในช่วงขาลงเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ตลาด emerging นะครับ กลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ก็ได้รับความสนใจแล้วก็อาจจะมา outperform ตลาดได้เหมือนกันครับ
อืมครับผมฝั่งของตราสารหนี้ล่ะครับยังน่าซื้อไหมเพราะว่าเห็นว่าเวลาปรับฐานกันทีก็แรงเหมือนกันนะครับอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ลงกันแรงมากๆเลยยังน่าเข้าอยู่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็ก็ในส่วนของฝั่งตราสารหนี้เองเนี่ย ตอนนี้ถ้าเราแนะนำนะครับ ก็อาจจะต้องไปตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ ที่เป็นสกุล ยู เอส ดอลลาร์หนึ่งละอัตราดอกเบี้ยทั้งนั้นเขาสูงกว่าเรานะครับ แล้วสองก็คือว่าทิศทางดอกเบี้ยขาลงของเขาเนี่ยยังมีแกลบมีรูมให้ลงมากกว่าพันธบัตรหรือตราสารหนี้ในไทยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพันธบัตรพันธบัตรไทยเนี่ยห้าปีถึงสิบปีเนี่ยก็อยู่อัตราดอกเบี้ยแค่หนึ่งกว่านั่นเองนะครับ เทียบกับสหรัฐอเมริกาแถวแถว สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็เห็นว่ารูมการลงของต่างประเทศเนี่ยก็มีมีค่อนข้างสูงนะครับ ก็อาจจะมีฟันฟลอไหลเข้าไปในส่วนของตราสารหนี้บอนด์รับตอบรับ bond yield สหรัฐอเมริกาที่ลดลงได้ด้วยเช่นเดียวกันครับผม
ครับผม
ค่ะอ่าก็เป็นแนวทางนะคะ การวางแผนการลงทุนมามาฝากกันนะคะ ปรึกษาเพิ่มเติมกันได้ที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ